วันนี้
ท่านครับ
ครับ
ครับการเปิดศูนย์ประสานงานตรงนี้นี่ถือว่าเป็นไปตามนโยบายที่เราได้คุยกับทางท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนด้วยไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งครับซึ่งทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะ ตั้งเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เตรียมการเพื่อจะเปิดศูนย์ประสานงานระหว่างประเทศขึ้นครับ
การทำงานของศูนย์จะทำยังไงคะ
ศูนย์นี้จะมี
ศูนย์เนี่ยคงเป็นการรับแลกเปลี่ยนข้อมูลกับทางสถานทูตต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของคนที่ หาไม่เจอและน่าเชื่อว่าได้ข้ามไปฝั่งนู้นไปทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรืออย่างอื่นใดก็ตามนะครับก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลถึงคนที่หายไปฝั่งนู้น นะครับรวมทั้งเรื่องของการแลกเปลี่ยนข้อมูล ระหว่างทางตำรวจไทย กับตำรวจของประเทศต่างๆที่คนสูญหายไปเพราะว่าข้อมูลต่างๆจะอยู่ที่ประเทศต้นทางทางเราก็จะไม่มีข้อมูล เกี่ยวเรื่องของการกระทำผิดหรือประวัติของคนที่หายไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์ประสานงานระหว่างประเทศซึ่งจะรวมทุกๆประเทศนะครับ ที่มีปัญหาว่าคนของชาติตัวเองได้หายไปฝั่งนู้นนะครับหรือข้ามไปทำงานฝั่งนู้นครับ
อย่างนี้มีประเทศอะไรที่เราเริ่มในการทำงานร่วมกันแล้วคะ
ตอนนี้ที่ข้อมูลที่ผมมีนะครับเบื้องต้นเนี่ยเรามีที่ประเทศบังคลาเทศกับประเทศฟิลิปปินส์นะครับรวมแล้วประมาณ100 คน ซึ่งทางญาติของทาง ประเทศบังคลาเทศแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยทางญาติก็ขอความช่วยเหลือมาให้ช่วยติดต่อหรือตรวจสอบว่าบุคคล ที่หายไปได้อยู่ฝั่งนู้นหรือไม่และตอนนี้ เป็นอย่างไรบ้างนะครับสถานะของเขา แล้วก็ให้ช่วยนำตัวกลับมานะครับ
เรื่องของจีนล่ะครับตอนนี้ทางจีนจะมาที่ศูนย์ประสานงานนี้ด้วยไหมครับส่งเจ้าหน้าที่มาประสานด้วยไหมครับ
ล่าสุด
ตอนนี้ยังไม่มีการประสานเข้ามาครับ
ล่าสุดเรื่องของกรณีเคนยาด้วยไหมคะ ทั้งที่มีการหลบหนีมา2รายในวันนี้เมื่อวานกับวันนี้ค่ะได้ตรวจสอบถามเป็นยังไงคะ
เรื่องของเคนยาสองคนนะครับที่หลบหนีออกมาจากทางฝั่งนู้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของทางตม.แล้วนะครับแล้วอยู่ใน คนเคนยาอีกจำนวนหนึ่งนะครับหลบหนีข้ามมา ตอนนี้ก็อีกส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยคงมีการติดตามอีกทีว่าตอนนี้ที่หนีออกมาที่เหลืออยู่ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ
คาดการณ์เห็นว่ามีหลายคนเลยที่หลบหนีมา 50-60 คนตรงนี้เราจะมีการติดตามยังไงไหมคะ
ใช่ครับในพื้นที่ตอนนี้ในพื้นที่ก็ทราบแล้วครับว่ามีการหลบหนีข้ามมาได้ก็คงจะต้องมีการตรวจสอบว่าบุคคลเหล่านี้ที่หนีมาตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับซึ่งผมเองได้สอบถามทาง สองคนที่หนีมาได้นะครับก็ยัง ไม่สามารถให้ข้อมูลได้เหมือนกันว่าตอนนี้คนที่เหลือตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ได้มีการเตรียมตั้งรับไหมคะจากกรณีมาตรการของรัฐบาลอาจจะทำให้เกิดกรณีที่พยายามหลบหนีกันอีกมาออกมาอีกอะค่ะ
ใช่ครับตอนนี้ผมคิดว่าในพื้นที่เนี่ยทางศูนย์ประสานงานชายแดนเนี่ยศูนย์สั่งการชายแดนเนี่ยได้มีมาตรการต่างๆออกไปนะครับเข้มงวดในการ ตรึงพื้นที่ในแนวชายแดนแล้วก็พื้นที่ด้านใน นะครับ ตรงนี้ก็เป็นมาตรการที่เข้มงวดอยู่แล้วนะครับ ก็คงจะต้องมีการติดตามประเมินผลต่อไปครับ
ท่านครับตอนนี้แนวโน้มเนี่ยครับหลายๆด่านหรือว่าหลายๆกองกำลังเนี่ยมีการประกาศขับไล่เรื่องของกลุ่มทุนจีนต่างๆออกจากพื้นที่ซึ่งตากเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ต่อไปตรงนี้เราเตรียมตั้งรับยังไงบ้างครับอาจจะทะลักมาทางฝั่งเราหรือว่าออกไปทางอื่นนะ
ครับวันนี้ผมก็ได้ร่วมกับท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับ ท่านลงมา ได้ มาประเมินสถานการณ์นะครับ ในพื้นที่ผมก็ได้ร่วมไปกับคณะท่านด้วยนะครับ ก็ได้ไปดูในพื้นที่ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่าในพื้นที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่ฝั่งเมียวดีเนี่ย ความร่วมมือของทางฝั่งนู้นทางประชาชนไปในทิศทางที่บวกนะครับ เราคงจะได้เห็น ผลนะครับในเรื่องของการส่งคนที่ถูก ไปทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ส่งกลับมาในประเทศเรานะครับ รวมทั้งการ ขับไล่ พวกแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ในฝั่งนู้นออกไปจากพื้นที่นะครับ ตอนนี้ในสถานการณ์ในพื้นที่แนวโน้มไปในทิศทางที่บวกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมีการประเมินครับว่าจากการประเมินในสถานการณ์ในพื้นที่แล้ว ผลการปฏิบัติจริงๆจะเป็นหรือไม่นะครับ
เรื่องศูนย์ประสานงานนี่หมายถึงเรื่องของการปราบปรามแก๊งขบวนการนี่เหมือนเธอการติดตามจับกุมด้วยไหมคะการขยายผล
ใช่ครับ เพราะว่าข้อมูลต่างๆที่เราได้มาจากของประเทศต่างๆนะครับ รวมทั้งของทางประเทศจีนด้วยมีความสำคัญครับ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้จะทำให้เราสามารถเปรียบเทียบ กับคนที่เวลาข้ามมาฝั่งนี้ เราสามารถตรวจสอบได้ว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยตกลงเป็นกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่นะครับ หรือว่าเป็นตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมจริงๆ ข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลที่เราจะมาใช้ในศูนย์ประสานงานครับ
ท่านครับเราจะประสานกองกำลัง BGF หรือว่า ฝ่ายรัฐบาลเมียนมาครับเป็นหลักครับ
คือตอนนี้เวลาเราทำงานเนี่ยเราทางศูนย์ก็เป็นหน้าที่ของศูนย์สั่งการชายแดนนะครับ ที่จะต้องขับเคลื่อนในเรื่องการประสานงานต่างๆในพื้นที่นะครับ รวมทั้งคณะกรรมการประสานงานชายแดนในการประสานงานในพื้นที่ ผมคิดว่าขั้นตอนการปฏิบัติน่าจะเป็นในลักษณะของพื้นที่มากกว่านะครับ
ลักษณะของการเชื่อมโยงกลุ่มแก๊งเนี่ยค่ะอย่างที่เราจับกุมได้สองรายใหญ่ที่กรุงเทพจากกรณีของจีนนะคะมันจะสามารถขยายผลเครือข่ายของพวกนี้ได้มากแค่ไหนแล้วคะ
อันนี้ที่2คนใช่ไหมครับบอสจีน2คนนั้นเนี่ยเรายังไม่พบการเชื่อมโยงมาฝั่งนี้นะครับ
ใช่ค่ะ อืม
2คนนั้นเรายังไม่เห็นนะครับ2คนนั้นจะออกไปทางกัมพูชา
ค่ะ
นะครับ ส่วนข้อมูลของกลุ่มแก๊งของคนจีนฝั่งนู้นตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลจาก ทางการจีนมาแล้วนะครับตรงนี้ก็อยู่ในระหว่างของการทำ
อืม
process เรื่องการตรวจสอบเรื่อง ถิ่นที่อยู่ว่าเขามาหลบซ่อนอยู่ในเมืองไทยหรือไม่หรือเขามีหมายจับที่ไหนหรือไม่อย่างไรนะครับเข้าออกเมืองไทยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เรา นำมาทำเป็นกระบวนการในการ ขั้นตอนในการคัดแยกอยู่ครับ
ค่ะแสดงว่าการทำงานของศูนย์ประสานงานนี่ก็จะมีทั้งส่วนเรื่องของการปราบปรามและการช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์ สองอย่างไหมคะหรือสามอย่าง
ใช่ครับก็เรื่องหลักคือการประสานงานแต่การช่วยเหลือเหยื่อเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการของ NRM ครับซึ่งจะมีกระบวนการขั้นตอนอยู่แล้ว ส่วนศูนย์ประสานงานวันนี้ผมก็มาดูความพร้อมซึ่งเดี๋ยวท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคงมีการเปิดเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะเรื่องเกณฑ์รับมือไหมคะว่าจากกรณีที่มีเหยื่อแบบหลักนับพันคนนะคะอาจจะต้องแบบที่ปล่อยตัวออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะยกระดับ
ใช่ครับเรื่องนี้คงจะต้องเป็นการเตรียมพร้อมเรื่องนี้ครับตอนนี้ผมก็คาดการณ์นะครับ
อืม
ว่าการกดดันการตัดไฟแล้วก็สาธารณูปโภคเนี่ยจะทำให้การข้ามมาของ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือแม้ทั้งคนสมัครใจเองก็ตามเนี่ยนะครับก็ควรจะข้ามฝั่งเราเป็นจำนวนมากครับตรงนี้ก็คงจะต้องเป็นเรื่องหนึ่งที่เราก็คาดการณ์ครับว่าจะต้องมีซึ่งจะต้องเข้าสู่กระบวนการครับ
อืม อืม
NRM ที่มีอยู่ในพื้นที่ครับ
จะถือโอกาสนี้แบบว่าที่มีการส่ง message ไปสำหรับคนที่อยากจะ กลับเข้ามา ทั้งที่พวกสมัครใจหรือพวกที่ตกเป็นเหยื่อแล้วอยากจะขอความช่วยเหลือถือ โอกาสนี้ที่จะออกมาจากกระบวนการนั้นได้ไหมคะ
ผมคิดว่า ตอนนี้เนี่ย ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ผมคิดว่าได้รับการตอบรับในเชิงบวก ในการแก้ไขปัญหาในฝั่ง ปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นอาชญากรรมที่เกิดขึ้นทั่วโลก จากพื้นที่ตรงนี้ได้มีการไปหลอกลวงคนทั่วโลก ข้อมูลที่เราได้รับจากสถานทูตต่างๆผมแล้วรวมแล้วก็อย่างน้อยๆต้องมี30ประเทศ ที่ถูกหลอกแล้วก็มาหลอกมาเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่ฝั่งนู้นนะครับ จากการที่ คนกลุ่มนี้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่ทางฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สอดเนี่ย นอกจากจะส่งผลกระทบกับคนในพื้นที่แล้ว ก็มาส่งผลกระทบกับคนในพื้นที่อำเภอแม่สอดด้วย ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากจะเรียนผ่านพี่น้องสื่อมวลชนว่า ผมอยากจะให้พี่น้องทั้งสองฝั่งครับ ทั้งฝั่งเมียวดีและฝั่งแม่สอดช่วยกันขับไล่ กำจัดพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้ให้ออกไป ซึ่งทั้งหมดเป็นชาวต่างชาตินะครับไม่ใช่ชาติเดียวนะมีหลายชาติครับ ช่วยกันกำจัดคนเหล่านี้ออกไปอย่าให้มีพื้นที่ อย่าให้เขาไปตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์คนฝั่งแม่สอดก็อย่าไปให้ที่พักอาศัยเวลาเขามาหลบซ่อนหรือมา พักอาศัยอยู่ใน เมืองแม่สอดก็อย่าให้มีพื้นที่ตรงนี้ให้เขาครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้ผมอยากจะสื่อสารให้พี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่งช่วยกันขับไล่คนต่างชาติเหล่านี้ ที่มาก่ออาชญากรรมในพื้นไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่นะครับไปก่ออาชญากรรมในทั่วโลก นะครับอันนี้ผมก็อยากจะเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนให้กับประชาชนทั้งสองฝั่งทราบนะครับ แล้วผมคิดว่าจากการมาตรการของรัฐบาลตอนนี้ผมคิดว่าก็ส่งผลกระทบในหลายๆด้านนะครับกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็คงจะต้องผมคิดว่าในช่วง สัปดาห์นี้ก็คงติดตามอย่างใกล้ชิดครับว่าสิ่งที่เราต้องการจะมีการตอบรับในระดับไหนอย่างไรก็คงต้องมีกระบวนการขั้นตอนที่ต้องติดตามครับ
ค่ะเรามีข้อมูลประมาณการไหมคะเห็นบอกว่า30ชาติเนี่ยคนประมาณเท่าไหร่
ผมในความเห็นผมว่าต้องเกิน 1,000 คนครับ
พื้นที่ตรงนี้พอไหมครับ
ศูนย์ประสานงานนี้จะเป็นทางการศูนย์
ที่จะรับพันคนเหล่านี้ครับถ้าเกิดว่าเขาจะมุ่งหน้าข้ามมาทางฝั่งเราอะครับ
ผมว่าถ้าเกิดขึ้นจริงๆศูนย์สั่งการชายแดนจะบริหารจัดการเรื่องนี้ครับ
ไทยค่อนข้างมีความพร้อมเรื่องของมนุษยธรรมที่เราช่วยรวมถึงเรื่องกลไกตามกฎหมายเราก็สามารถที่จะส่งเมสเสจบอกพวกเขาได้ไหมคะว่าเราสามารถที่จะให้ความคุ้มครองเขาตามเรื่องสิทธิมนุษยชนและมนุษยธรรมได้
ใช่ครับสิ่งที่เกิดขึ้น วันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทางประเทศไทยได้ช่วยเหลือประเทศต่างๆนะครับ เพราะว่าปัญหาของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในฝั่งนู้นเนี่ย ไม่ใช่เป็นปัญหาที่มาหลอกคนไทยของคนไทยจะอยู่ฝั่งทางกัมพูชาทางฝั่งลาว ฝั่งนี้คือต่างชาติแต่ว่าส่งผลกระทบ ต่อภาพลักษณ์ของประเทศเราส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของคนไทย นะครับซึ่งผม เรียนเลยว่าทางเจ้าที่ตำรวจ หรือเจ้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ยินดีช่วยเหลือเต็มที่ นะครับ ไม่ว่าจะมีเบาะแส ไม่ว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรทางเราก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับ การที่เราจะจัดตั้งศูนย์ประสานงานระหว่างประเทศก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้คนที่ต้องการติดต่อให้ช่วยเหลือติดต่อญาติทางฝั่งนู้นเนี่ยก็จะได้ผ่านกลไกในพื้นที่ได้นะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็เป็นการยากเหมือนกันส่วนใหญ่ก็ไปผ่านทาง NGO ต่างๆนะครับวันนี้เราก็จะมีศูนย์ประสานงานที่ทำให้ท่านสะดวกมากขึ้นนะครับในการติดต่อตามหาญาติพี่น้องที่อยู่ฝั่งนู้นครับ
น่าจะเป็นทางการได้สักภายในอาทิตย์นี้ค่ะ
เร็วๆนี้ครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะรีบดำเนินการ
Process ของไม่เป็นทางการอย่างเงี้ยอย่างกรณีของญี่ปุ่นที่เกิดเรื่องเข้ามาแบบเขาลักลอบเข้ามาแล้วเราจะใช้โปรโตคอลอันเดิมไหมคะอย่างเช่นเป็นแบ็คลิสต์แล้วก็ส่งกลับอย่างเงี้ยค่ะกับ
ปุ่น4คนนั้นใช่ไหมครับใช่ครับ ถ้าเราพบว่าคนที่ ข้ามมาหรือลักลอบข้ามกลับมาฝั่งไทยเนี่ย มีประวัติต้องโทษ หรือมีหมายจับของประเทศต้นทางนะครับเราก็จะประสานกับทางสถานทูตนั้นๆให้ไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องครับ เหมือนกับคนญี่ปุ่น4คนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ที่อ้างว่าเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่แม่สอดแต่ท้ายที่สุดแอบข้ามไปฝั่งนู้นซึ่งเราก็น่าเชื่อว่าจะเกี่ยวข้องเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เราก็ได้มีการพูดคุยกับทางการญี่ปุ่นแล้วก็เพิกถอนวีซ่าแล้วก็ส่งกลับประเทศไปให้ไปดำเนินคดีในส่วนที่เกี่ยวข้องครับหลักการก็จะเป็นเรื่องเดียวกันครับทำเหมือนกันกับคนประเทศญี่ปุ่นครับ
แล้วมีเหยื่อชาวญี่ปุ่นด้วยไหมคะ
มีครับมีครับ
ท่านได้สอบถาม ท่านได้สอบถามของเขาทั้งสี่คนไหมคะว่าเขามาอ้างว่ามาเที่ยวเนี่ยเข้ามากี่วันยังไง
เขาอ้างว่าเขามาเที่ยวในอำเภอแม่สอดคนญี่ปุ่นทั้ง4คนนะครับ ก็จะมาเที่ยวประมาณ1สัปดาห์แล้วกลับไป ตอนที่ทางเราสงสัยนะครับจากข้อมูลการเข้ามา เราสงสัย ผมก็ได้ให้ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6ได้มีการติดตามส่งชุดติดตาม ซึ่งเราก็ได้มีการติดตามแล้วพบ ว่าเขาเนี่ยไปที่ริมแม่น้ำแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับพร้อมกับกระเป๋าใบหนึ่ง เสร็จแล้วก็กลับมาตอนช่วงกลับมาเขาแอบกลับมาเราไม่เห็นนะครับแต่เราไปพบเขาในพื้นที่ก็ได้มีการจับกุมดำเนินคดี นะครับ ก็นี่คือ4คนญี่ปุ่นที่เราดำเนินการไปครับ
ท่านครับมีชาวอินโดนีเซียอีกประมาณ100กว่าคนนะครับ ที่อยากจะข้ามมายังฝั่งไทยซึ่งเขาระบุตัวเองว่าเขาเป็นเหยื่อครับทางเราจะประสานทางกองกำลังไหมครับให้ข้ามฝั่งมาครับ
ตอนนี้นะครับผมเรียนนี้ครับเดี๋ยว ข้อมูลคนที่ทางญาติพี่น้องทางประเทศอื่นๆที่สงสัยว่าได้ข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ย เดี๋ยวเราควรจะต้องเอาข้อมูลเหล่านั้นเอามา แล้วก็ผ่านศูนย์สั่งการชายแดน เพื่อจะเข้าไปประสานงานในพื้นที่นะครับ ช่วยตามหาคนที่มีรายชื่อตามนี้ นะครับถ้าพบก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ฝั่งนู้นช่วยในการติดตามและนำกลับมาสู่ประเทศไทยครับ สนามบินโอเคครับ
ค่ะ
ท่านคะท่านคะขอสอบถามในมิติของประชาชนค่ะ
เดี๋ยวเรามีถ่าย
ที่พบคนที่ข้ามมาเนี่ยค่ะพักนี้ช่วงนี้มีหนีมาบ่อย แล้วก็เขาสื่อสารกันไม่ได้อาจจะฝากให้คนในประชาชนในพื้นที่ทำยังไงบ้างคะ
ใช่ครับผมฝากงี้ครับคนในพื้นที่ครับถ้าท่านพบเห็นคนที่เป็นชาวต่างชาติและไม่สื่อสารได้เนี่ยขอให้ท่านสามารถส่งให้ตำรวจที่ใกล้เคียงได้เลยครับตำรวจหรือทหารที่อยู่ในหน่วยใกล้เคียงสามารถส่งให้แล้วก็เดี๋ยวทางฝ่ายทหารและฝ่ายตำรวจก็จะมาส่งที่ตม.เพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องครับ โอเคครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้นี่ศูนย์เราเป็นยังไง แล้วก็แจ้งอะไร
ท่านคะ
ถ้าจะเป็นอย่างนี้ถ้ามีคนมานั่งทำงาน
ท่านขออนุญาตคืนไมค์หนูด้วยค่ะ
อ๋อได้
ท่านคะ
เออ
ขออนุญาตคืน
แต่ว่า
สวัสดีคุณผู้ชม Reporters นะคะรายงานสดจากที่
อ๋อ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มานั่ง
ศูนย์ประสานงานนะคะคุณผู้ชมระหว่างประเทศแม่สอดนะคะ
แต่ตอนนี้คือพี่มาดูเรื่องความพร้อม แล้วเดี๋ยวพอพร้อมปั๊บเดี๋ยวท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จะสั่งแต่ว่าในเบื้องต้นการทำงานเราทำอยู่แล้วไม่ได้ว่าเราต้องรออะไรเงี้ย
แบบ พร้อมประสานงานแล้วก็ตอนนี้เหมือนว่าแจ้งยังสถานทูตต่างๆที่คาดว่าจะมีเหยื่อคนของตัวเองเนี่ยก็ให้
ตอนนี้ทำอยู่แล้ว
สามารถติดต่อ
มาประสาน
ใช่ใช่
ที่นี่
ก็ประสานที่นี่เลย
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ทางญาติได้ให้ความว่าอะไรบ้างไหมคะข้อมูลเพิ่มเติม
คือเขาหนีออกมาเมื่อวัน ที่8วันที่8ตอนบ่ายก็ลักลอบหนีออกมา ก็มากันหลายสิบคน แล้วข้ามมาแต่ตอนข้ามมาคือต่างคนต่างมา แล้วก็ทำให้เขากระจายแล้วเลยไม่รู้ว่าแต่เขาตอนนี้อยู่ที่ไหนแต่ผมเชื่อว่าคงไม่นานครับเดี๋ยวคงประชาชนคงแจ้งมา
เป็นเคนยาประชาติเดียวใช่ไหม
ชาติเดียวครับ
ได้เลยเหรอ
ไปเลยจ้ะ มีอะไรไหม
ก็จะดูอันนี้ค่ะว่า
ก็ตอนนี้ก็ทำห้องใหม่
จะเข้าห้องทำงาน
ครับ มาดู
เพราะว่าน่าจะ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นบรรยากาศนะคะวันนี้ภายหลังการประชุมในส่วนของศูนย์ประสานงานแม่สอดนะคะคุณผู้ชมสำหรับการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง call center วันนี้นะคะทางจเรตำรวจแห่งชาติก็เดินทางมาลงพื้นที่ด้วยตนเอง โดยในวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็ ทางจเรตำรวจแห่งชาตินะคะก็มีการให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนนะคะคุณผู้ชมว่า เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการทำงานร่วมกันนะคะของแต่ละหน่วยงานแล้วก็จะมีหลายสัญชาติอยู่ในนี้ซึ่งเป็นตัวแทนนะคะเนื่องจากว่ามีเหยื่อจากในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจำนวนมากซึ่งก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่ามีกว่า30ชาติแล้วก็ต้องมีทำงานกัน กับหลายภาคส่วนมากๆเลยนะคะแล้วก็คาดว่าในเร็วๆนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะมีการเปิดศูนย์อย่างเป็นทางการนะคะโดยขณะนี้ก็เป็นการมาลงพื้นที่เพื่อดูในเรื่องของความพร้อมและก็ความเรียบร้อยต่างๆส่วนความคืบหน้าเรื่องของเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์คุณผู้ชมจุด ที่บริเวณตรงข้ามตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัด ตากนะคะคุณผู้ชมก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีเหยื่อชาวเคนยาหนีออกมาได้อีกหนึ่งคนนะคะซึ่งก็ต้องรอดูหลังจากนี้ว่าจะมีเหยื่อเพิ่มเติมหรือไม่เพราะว่า ในส่วนของการ ทำงานร่วมกันเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่ามีเยอะนะคะนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดของวันนี้เดี๋ยวหลังจากนี้คุณผู้ชมก็ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ The Reporters นะคะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตยุติสัญญาณกันไว้ก่อนในตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวพี่เปิด
ไม่ได้แล้วพี่